เทรลเลอร์ลุงรวยครับผม ต้อนรับท่านผู้ชม กันอีกครั้งหนึ่งกับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ เอา เอฟ ซี ท่านใดที่มองมองรถเทรลเลอร์ราคาถูก เอาไปใช้งาน ขนย้ายรถ แมคโครรถเกี่ยวข้าวนะครับ ขอแนะนำเลยครับผม เทรลเลอร์ลุงรวย เอา ใกล้จะถึง ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วผมเดือนหน้าก็เริ่มออกงานกันแล้วนะฮะ สำหรับ เอฟ ซี ที่มองมองกันอยู่นะ นี่เอามาฝากกันครับผม ลุงรวยประกาศดัมราคาลงนะครับ ก็ จากขายราคา สองแสน ตอนนี้ลุงรวยดัมราคาลงแล้วครับผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ฤดูกาลที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสน แปดหมื่น บาทนะครับ นะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ลองมาต่อรองกับลุงได้อีกนะครับผม นี่ดำจาก สองแสน เหลือ แสนแปด นะครับผม เห็นว่าคุยราคาได้อีกนะครับผมนะ ก่อนที่เราจะ มาต่อรองราคากันเดี๋ยวมาดู เครื่องในของเขาก่อนครับผมตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของ อ่าฮีโน่ครับผมฮีโน่ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี ครับทุกคน เครื่องเก่าญี่ปุ่นเลยตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับ นะครับรุ่นเขาก็ บอกอยู่ว่า เอช โอ เจ็ด ดี นะครับผม พวงมาลัย ธรรมดาครับ เครื่องยนต์ไม่ไอไม่ดันนะครับผม เครื่องยนต์ นิ่มเลยนะครับผมพร้อมใช้ เติมแต่น้ำมัน ใช้งานได้เลยนะครับ บอดี้ของเขา เอา ตัวนี้เป็นรถทรงคุณปู่ครับผมหัวยาวหัวไม้นะครับ หัวไม้นี่ก็ตามสภาพนะครับผมตามสภาพ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นะ อ่า ตัวนี้เป็นสิบล้อ ขับเพลาเดียวนะครับผม ขับเพลาเดียว ล้อหน้าในยางขอบเท่าไหร่ ยาง ยางเก้านะเก้าศูนย์นะครับ ดิสโตน นะครับล้อหน้า ช่วงล่างดีครับสีสวยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เป็นหัวไม้ก็ยังดีอยู่นะครับ ใส่เกียร์ไม่มีหลุดนะใส่เกียร์ไม่มีหลุดนะครับ คัสซีถือว่าโอเคครับผม ไม่น่าเครียดนะครับคัสซี เอาแบตเตอรี่มาใส่นี่วิ่งได้เลยครับผมนะครับ โครงสร้างของกระบะพื้นเทรลเลอร์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เหล็กรางหน้าสี่ประกบกัน สองชั้นนะครับ ก็ดูโครงสร้างของเขานะครับผมปูพื้นเหล็ก อย่างดี มีดามล่างดามบนด้วยนะครับ ยางล้อหลังก็เป็นยาง ของดิสโตนเหมือนกันนะครับผม ล้อยางนี่ก็ถือว่าใช้ได้อีกยาวนะครับอีกยาว เทรลเลอร์ก็ค่อนข้างแข็งแรงครับผม กระบะพื้นนี่แข็งแรงมากครับผม สำคัญที่สุดก็คือ บันไดขึ้นลงนะครับ นี่ลุงรวยจัดทำพิเศษเลยนะครับบันไดนี่แข็งแรงทนทานมาตรฐาน นะครับผม รับรองขึ้นรถเกี่ยวนี่ไม่ต้องเสียวเลยนะครับ เหล็กเขาเป็นเหล็กราง หน้าสี่ประกบเลยนะ นี่ครับ ใหญ่อยู่ประมาณห้าสิบเซนได้ครับผมตัวนี้โอ้น่าจะหกสิบครับ ความกว้างของ บันไดขึ้นนะผมนี่ครับ โอ้สุดจัดจริงๆนะผม ใครที่มองมองอยู่ครับราคานี้ ผมว่า น่าใช้ครับผมน่าใช้นะครับ ชุด เท้ายันเท้าอะไรก็แข็งแรงไฮดรอลิกอะไรก็ใช้ได้ครับผม ช่วงล่างเจ๋วเลยตัวนี้ใช้กระบอกยกหนึ่งตัวครับผมแค่หนึ่งตัวนี่ก็เหลือเฟือแล้วครับทุกคน นะ ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยพร้อมใช้นะครับ นี่ ก็ถ้าถาม ถามผมว่าเทรลเลอร์คนนี้น่าใช้หรือไม่ผมบอกว่าน่าใช้ครับ เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนี่ผมว่าคุ้มครับคุ้ม นะ โดยเฉพาะ บันไดขึ้นนี่โอ้โห เอาใครที่งบน้อยครับผมงบน้อย เพิ่งซื้อรถเกี่ยวมาไม่มีเทรลเลอร์ฮะ ฝากเลยตัวนี้นะครับผม รถพร้อมใช้งานนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียว นะอาจจะดูไม่สวย ตรงหัวนะครับผมแต่ว่า รับรอง ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมนะฮะ นี่ ก็ ต่อรองกับกับลุงได้อีกครับผมมาต่อรองกันได้อีก นะ ดำราคาลงจากสองแสนเหลือแสนแปด แล้วก็ถูกใจก็ต่อรองกันอีกได้นิดหน่อยนะครับ เอาฝากกันด้วยครับผม รายละเอียด ยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกับเสี่ยนุ้ยครับผม แต่ตัวนี้ภาษีน่าจะขาดเกินนะครับ ภาษีขาดเกินตัวนี้ นะ เน้น เน้นวิ่ง ในหมู่บ้านนะครับผม ถ้าเน้นวิ่งเดินทางไกล ก็ ไม่เหมาะครับผมไม่เหมาะรุ่นนี้นะครับผมคุณปู่นะครับใช้งานในบ้านเรานะครับ ในจังหวัดเราก็โอเคนะครับถ้าข้ามจังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยก็ ต้องคุยกับตำรวจหน่อยนะครับผมแต่โอเคสภาพนี่ใช้งาน เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับระบบของเขาเครื่องยนต์ดี เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับช่วงล่างดีอันนี้ผมรับประกันนะยังไงก็โทรมาครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมเทเลอร์ หัวยาวนะครับเครื่องยนต์ ฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับผมนะ เอาฝากกันไว้ด้วยครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ